อุ้ย Love นี่ Love อ่านว่าอะไร
Love February
Love February เดือนแห่งความรักค่ะ ไม่ได้มาซื้อของเข้าบ้านนะจ๊ะ มาดู Exhibition ค่ะ
สิบขั้นคืออะไร
อ่ะนี่ไงหนูไง Exhibition เนาะแต่ว่าแต่ว่าข้างบนนี้คือ กีตาร์
อันเนี้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> คนอะไร
อ่ะให้หนุน
โอ้
ให้หนุนเอาวะ
นี่คืออะไรอ่ะคนอะไร
ขนมองเกิล ขนอันนี้ขน Mongolian fur อ่ะให้หนุนพี่ลองหนุนดูดิ
ตัวนี้นอนอย่างเงี้ยเหรอ
เออ วันนี้เป็นอะไรพูดเบามาก ฮะ วันนี้เขินเหรอวันนี้ไปทำอะไรมาพูดหน่อยสิเมียทำอะไรมา
ไม่ครับ ไม่ ไม่ได้ทำ
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
ไปทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ครับอันนี้เขาแบบ เงียบสงบไงผมไม่กล้าเสียงดัง
โอ้ย
ที่นี่เขาแบบว่า
แต่ของเขาน่ารัก
ของเขาเยอะมากเลยน่ารัก
ผู้ชายจะเลือกของแล้ว ใครจะจ่ายเงินไม่รู้ โอ้ยวันนี้ใครจ่ายเงิน ฮะ
อันนี้ใช้แทนอารมณ์เนี่ย
ถือกระเป๋านี้ไปทำงานจ้ะ ฮะ ถือกระเป๋าไปทำงาน ถือไปส่งอาหารพี่ตอนกลางวันดีกว่า
อ่า
พวกนี้ขายเปล่าคะ พี่หนูชอบอันนี้
นี่เหมือนนี่เลยอ่ะเหมือนแบบเราวางก็สะท้อน
อ่า
ออกแบบ
นี่สวยอ่ะ นี่หนูอันนี้ กลางวันจุดเทียน <laughs> กลางวันจุดเทียนได้ยังไง อ่ะพี่นั่งเลย
เย็นหอมไหม
เทียนหอมปะ ไหนดม เทียนไม่หอมแต่หนูตัวหอม <laughs> ทำหน้า น่ารักอ่ะ ร้านนี้เขาน่ารักนะร้านนี้ตกลงร้านนี้ชื่อร้านอะไร
ได้ครับ เนโนสโนส
นอส
นอส
ชื่อเหลนหนูชื่อนอส
นอส
ชื่ออะไรนะ
นอส
ร้านนี้ชื่ออะไร
นอส นอสนะครับ
เป็นชื่อของเหลน
ใช่เลด
เหลนของหนู
รุ่นรุ่นเดียวกันใช่เลด
เหลนของหนู
รุ่นรุ่นเดียวกัน
เหลนหนูชื่อนอสอันนี้ใช้ชื่อเหลนมาตั้งชื่อร้านนี้ชื่อว่านอส
อ๋อนอส
โอ้ยวันนี้สวยมาก
นี่เหมือนที่คอนโดเลย
อะ
เหมือนที่นั่งเลย
เหมือนที่คอนโด
ว้าว
อันนี้เป็น exhibition พี่นี่ไง Panton Chair Duo พี่อันนี้เป็น exhibition
โอ้สวยมาก อันนี้มีมีกี่ตัวในโลกครับเขาบอก
พี่รู้ ไม่เขาจะบอกว่าตอนนี้เขามาทำใหม่นี่เป็น limited edition นะพี่อันนี้เป็นเก้าร้อยตัวในโลก
โอ้
มีอยู่เก้าร้อยตัวในโลกนะที่เขาทำมาเพราะว่านี่จะบอกว่านี่คนนี้นะพี่เออเนี่ยดีไซเนอร์คนนี้พี่เขาชื่อวอร์เนอร์แพนตันพี่
ครับ
เขาเป็นคนเดนมาร์กนะพี่แล้วทีนี้เขาเป็นคนดีไซน์นี่ทั้งหมดนี้ของเขาเลยนี่เป็นงานดีไซน์เขาเป็นดีไซน์ที่
ว้าว
เกี่ยวกับเรื่องความรัก
หนึ่งเดียว จริงเหรอ
เชิญกันหนูเลยพาพี่มาดู
สวยมากเลยอ่ะ
พาพี่มาดู exhibition ความรักนะคะที่ร้านนอสร้านอะไร
นอส
นี่เก่งมาก พี่เห็นป่ะนั่นที่เป็นหัวใจอะพี่นั่นน่ะเห็นเป็นเชฟหัวใจป่ะอันนี้เขาก็ออกแบบเป็น shape เป็นแบบว่าเป็นเก้าอี้หัวใจ พี่ เนี่ยดูสิ อันนี้เขาไม่ได้ขายนะพี่เนี่ย
อ้าวจริงเหรอครับโชว์อย่างเดียว
เนี่ย this is sorry this is so อ๋อหมดแล้ว อันนี้เขาหมดแล้วไม่ใช่ว่าไม่ขายอันนี้หมดแล้วพี่
เรามาไม่ทันใช่ไหมครับ
มาไม่ทันพี่
งั้นเราเอานี้ไปก่อนดีไหม <laughs> เอาไปนั่งเรา
พี่อะไรนี่พี่จะให้หนูนั่งอะไรอ่ะ ตัวนี้
อ๋อ
ใช่เป็นเก้าอี้แห่งความรักน่ารักเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยเขาไม่ขายแล้วพี่แต่ตัวนี้พวกนี้นะกลุ่มนี้นี่มีแบบเก้าร้อยตัวในโลกนะตอนนี้ หนูนั่งแล้วน่ารักนะ
ต้องถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยหนึ่งรูป
มีความสุขเนาะเวลามาดูอย่างนี้เนาะ
ใช่สวยมาก
พี่มีน้องช้างอ่ะ
อันนี้ไว้ทำอะไรครับ
นี่พี่น้องช้าง
เก้าอี้เหรอครับ
นี่เป็นพี่น้องช้างไง ช้างน้อย เออจริงๆพี่เรียกหนูชื่อน้องช้าง อ่ะ นี่
โหนี่ขายแล้ว
อันนี้ขายแล้ว
ขายหมดแล้ว
อันนี้ขายอย่างอันนี้ยังไม่ได้ขายนี่ขายไม่ออก พี่ซื้อวะ
แพงครับอันนี้
<laughs> อันนี้ขายไม่ออกซื้อหน่อยสิ
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
หมี
เป็นหมีไงพี่เป็นหมีแบบเป็นหมีหมอบลง
ไว้นั่ง น่ารักอ่ะ
นี่ไงนี่มาดูสิ
อุ้ยหนัก
นี่มาดูด้านนี้สิพี่นี่ด้านนี้เขาเป็นหมีอะเป็นน้องหมีหมอบเนี่ยเห็นปะ
นอน
นี่ไงพี่แล้วหนูก็นั่งเนี่ย หนูนั่งกับน้องหมีน้องหมี น่ารักอะ น้องหมีหมอบ เขาไม่ใช่หมอบเขานอนใช่ปะเขาเรียกอะไรอย่างงี้
นอน
นอนจำศีล หายไปไหนนะ ทำเป็นอ่านหนังสือ นั่งรอ
เลือกไม่ถูกเลยครับ สวยทุกชุด โอ้ นอนรอเลยครับ
นอนรอที่นอนรอยังไง
นอนรอนะครับ
หลับ
ทำอะไรครับ
ฮะ
ทำอะไร
ถ่ายรูปตัวเอง เอาไอ้หลบอ่ะ
ครับเขินกล้อง
ทุกคนอย่าลืมมาดู Exhibition ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ มีนาคมนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย